สวัสดีครับ พบกันวันเสาร์ เสาร์นี้ เป็นเสาร์ วันพระใหญ่ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเข้าพรรษา แต่ว่า ตัวแอดมินเองกลับ วันนี้กลับต้องมีภารกิจ นะครับ ก็เลย จริงๆแล้วว่า จะพาแม่บ้าน ไป โอ้โหสวยมากเลย นะเช้าไม่ค่อยได้ออกบ้านเวลานี้สักเท่าไหร่ นะครับ พอแสงแดดมันกระทบกับตึกรามบ้านช่อง ที่อยู่ข้างหน้าก็สวย นะครับ จริงๆแล้วก็ว่าจะไป วัด ทำบุญหน่อย ก็ผิดคาดมีงานเข้ามาซะ ก็ไม่เป็นไร ทำบุญ เมื่อไหร่ก็ทำได้ นะครับ ไม่จำเป็นจะเพราะจะต้องเป็นวันพระใหญ่ ค่อยไปทำบุญ นะ มีโอกาสเราก็ค่อยไปวันไหนก็ได้ นะครับ มาพูดถึงว่าบรรยากาศรอบข้างตอนนี้ก็ ปกติเช้าเวลาประมาณนี้จะไม่ค่อยเห็น พระอาทิตย์ขึ้นสักเท่าไหร่ นะครับก็จะมีแต่ เมฆบดบัง มีแต่เมฆบดบัง ก็ทำให้ไม่ค่อยได้เห็น สภาพบรรยากาศแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ ช่วงหลาย วันที่ผ่านมา ก็ยังพอมีฝนบ้างประปรายเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มีฝนบ้างประปรายเล็กๆน้อยๆพอได้ ให้ เลอะ <laughs> นะครับ พอให้ได้เลอะเทอะเล่นไปประมาณนั้น นะ ก็เลยว่า เก็บบรรยากาศ วันเสาร์ มาให้ชมกัน เพราะว่าวันเสาร์เนี่ยจะไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกสักเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะอยู่แต่ที่บ้านทำกับข้าวกับปลา หุงหาอาหาร <coughs> รับประทานกัน นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ผิดปกติ วิสัยไปสักหน่อยหนึ่ง นะ เห็นบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสก็ อยากเอาบรรยากาศรีวิวให้ เพื่อนพ้องน้องพี่ FC ได้ชมกัน นะครับ โอ้ย เป็นอะไร เมาแต่เช้า เมายังไม่สั่งจะออกมาทำไมวะ หรือ GPS ไม่ทำงาน GPS ในที่นี้ก็คือสมองนะครับ ไม่เกี่ยวกับ GPS ทาง Google เขาหรอกสมอง ไม่ทำงาน ไม่รู้จะไปซ้ายไปขวา ความจริง ชนชาติชาวเมียนมาเนี่ยเขา วันพระวันศีลเนี่ยเขาชอบไปวัดกันนะ ไปวัดกันดีมากเลยสังเกตแถวบ้าน นะครับ สังเกตแถวบ้านวัดแถวใกล้ๆบ้าน นะครับเขาจะพากันไป วัด นะครับ แต่งตัวสวยๆปะแป้งตามสไตล์เขานั่นแหละ ไปวัดกัน ส่วนมากมีแต่คนพม่าไป คนไทยก็หายคนไทยก็มีน้อย นะครับคนไทยก็มีน้อยก็แปลก จริงๆเขาก็ บ้านเมืองเขาก็ยึดมั่นใน พุทธศาสนาอยู่นะ ตื่นเช้าขึ้นมา มนุษย์เรานี้ก็วุ่นวายกับหาอยู่หากินเนาะ นะครับการซื้อค้าการซื้อจับจ่ายใช้สอย นะครับหาเงินได้ ก็มาซื้อกิน นะครับ ไอ้ที่จะเหลือให้เก็บ เป็นกอบเป็นกำนั่นก็ ค่อนข้างที่จะยากอยู่ นะค่อนข้างที่จะยากอยู่ แต่ว่าคนที่มีรายได้พอสมควร ก็คงจะไม่ค่อย มีปัญหาสักเท่าไหร่ นะครับก็คงพอจะได้ เก็บหอมรอมริบ อดออมเก็บออมไว้ ยามแก่ชรา ทำงานไม่ได้ นะครับ ไม่ ได้หาเผื่อใคร หาเผื่อตัวเองนี่แหละ นะ ไม่ได้หาเผื่อใครไม่ได้หาเผื่อตัวเองนี่แหละ นะครับ เจ็บป่วย ไม่สบาย ปากท้อง ตอนเฒ่าตอนแก่ ชะแรชรา หากินไม่ได้หาเงินไม่ได้ทำงานไม่ได้ก็พอได้มีเงิน จับจ่ายใช้สอยบ้าง นะครับ เข้ามาถึงบริเวณนี้ก็ อย่างว่านะครับวันนี้วันหยุดด้วย หยุดหมด นะครับหยุดจริงๆบริษัทห้างร้านที่เคยทำงานวันเสาร์เนี่ย ก็หยุด นะครับก็หยุด 7131บริษัทห้างร้านที่หยุดที่ทำงานวันเสาร์นี้ก็หยุดเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดเลย นะ 7131 บริเวณแถบนี้ก็จะเป็นถนนพัฒนาการ นะครับ เป็นถนนพัฒนาการ มอเตอร์ไซค์ ปริมาณเยอะกว่า รถยนต์ สำหรับเช้านี้ นะครับ ก็คงจะมีบาง หน่วยงานที่ ก็ยังคงจะทำงานอยู่หรอกมั้งนะครับโดยเฉพาะ พวกแม่บ้านที่ทำงานตาม อาคาร นะครับ ก็คงจะไม่ได้อยู่กับเขาหรอกดูสภาพการ นะ ทำงานรายวัน นะครับก็ขอรีวิว สภาพการจราจร ช่วงเช้าๆของวันเสาร์ ไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตาม นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ